รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอังคาร เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุกกะมวยมาแล้วค่ะ รายงานตัวยามเช้าตรู่นะคะ หกโมงเช้าเวลาที่เราเจอกันและข่าวสารด้านการเกษตรมากมายเลย ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ดร.วีณโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เป็นประธานในพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ ราย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ฉบับ ณ แปลงตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ เลขาธิการสปก.เปิดเผยว่าสปก.ได้ดำเนินการตามแผนการดำเนินงานแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินโดยมิชอบด้วยกฎหมายตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ได้ประกาศกำหนดพื้นที่เป้าหมายที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อนำพื้นที่มาดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกรผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในรูปแบบชุมชนที่เหมาะสมโดยการจัดให้สถาบันเกษตรกรคือสหกรณ์การเกษตรตามกฎหมายว่าด้วยสหกรณ์โดยจังหวัดกระบี่ได้ดำเนินการแล้วดังนี้ หนึ่ง แปลงตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม ดำเนินการจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย และอนุญาตให้สหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัดใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดิน สอง แปลงหมายเลข หกศูนย์หนึ่ง ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ จัดสรรที่ดินให้เกษตรกรจำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย และอนุญาตให้สหกรณ์การเกษตรกระบี่น้อยพัฒนาจำกัด ใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดิน สาม แปลงหมายเลข หกศูนย์สอง และ สี่ แปลงหมายเลข หกศูนย์สาม อยู่ระหว่างเตรียมการจัดทำประชาคม เพื่อคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติสมควรได้รับการจัดสรรที่ดินทำกิน เลขาธิการสปก.กล่าวต่อไปว่า วันนี้ตั้งใจเดินทางมามอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สปก.สี่ศูนย์หนึ่ง ให้กับมือของเกษตรกรถึงในแปลง และต้องการมาให้กำลังใจกับเกษตรกรที่ได้เข้ามาทำประโยชน์ในแปลงตำบลเขาพนมแล้ว นอกจากนี้ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นได้สั่งการให้สปก.กระบี่เข้ามาติดตามและดำเนินการให้ทั่วถึง ครอบคลุมทั้งแปลงโดยเร็วที่สุด นอกจากนี้เลขาธิการสปก.และคณะได้ร่วมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด ปลูกหญ้าแฝกบริเวณรอบสระน้ำ ตามโครงการโคกหนองนาโมเดล ปลูกต้นกระท่อมในแปลงต้นแบบ ร่วมมอบบ้านหลังแรกตามโครงการบ้านมั่นคงชนบทแก่เกษตรกร และยกเสาเอก บ้านของผู้ได้รับการจัดสรรที่ดิน พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการของสปก.กระบี่ นิทรรศการของบริษัทคูโบต้าจำกัด นิทรรศการของพอช ชมแปลงข้าวไร่ แปลงรวม และเยี่ยมชมผลผลิตทางการเกษตรของสหกรณ์การเกษตร